สวัสดีครับผมช่างสอนวงสว่างวันนี้เรามา รีวิว คุยกันในเรื่อง Spark 135 คาบู คลัตช์ออโต้นะครับ อันนี้ รถของคุณจรอยู่กรุงเทพนะครับแถวแถวราชเทวี เป็น Spark 135 คาบูคลัตช์ออโต้คันนี้นะครับ สีน้ำเงินนี่ ก็ได้มาให้ช่างสอนได้เช็คใหญ่ถึงใหญ่มากก็เลยพอถอดออกมาก็มาเจอของเสียเยอะพวกลูกสูบเป็นรอยนะพวกฝาสูบไม่ดีต้องไปล้างหน้าฝาสูบใหม่ก็เลยบดวาล์วทำใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็น R15 มือ2แต่ว่าแหวนใหม่นะครับเปลี่ยนแหวนให้ใหม่ก็ ทั้งเปลี่ยนอะไหล่โซ่สเตอร์เปลี่ยนโช้คอัพหลัง ซ่อมโช้คอัพหน้าแล้วก็เปลี่ยนพวกสายไม้เฟืองกระปุกไม้อะไรพวกนี้เปลี่ยนหมดเลยนะครับก็ยังทำระบบคลัตช์ให้ด้วยแล้วก็ซ่อมคาบูให้หมดทุกอย่างครับทำเสร็จแล้วดีมากดีแค่ไหนไปดูกันครับ ครับสวัสดีครับผมช่างสอนวงสว่าง วันนี้เรามารีวิวกันตอนเย็นๆหน่อยครับวันนี้แดดยังแรงอยู่ตอนนี้ก็เป็นเวลาเมืองไทยก็ 15:20 น.ครับ นะครับวันพุธที่ 26 กรกฎาคม 2566 ปีสากล 2023 ครับก็ วันนี้เป็นรถที่มารีวิวก็เป็นรถ Spark 135 คาบูคลัตช์ออโต้นะครับของคุณจรอยู่กรุงเทพครับ ก็ได้มาให้ช่างสอนได้ทำการ เช็คใหญ่ถึงใหญ่มากยกเสื้อสูบขึ้นมาดูอะไรไม่ดีก็บอกทำให้ดีครับก็เลยทำใหม่หมดทำให้ดีครับหรือฝาสูบมาดูอะไรไม่ดีก็เปลี่ยนให้หมดครับพวกน็อตอะไรที่ใส่ผิดทางขาดอะไรขาดอะไรหายก็ทำให้หมดทุกอย่างครับ ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วเกจน้ำมันก็ซ่อมให้ ครับระบบไฟก็ดีครับ แล้วก็ระบบคลัตช์ก็รื้อมา จัดเรียง reset ให้ใหม่ ทำมาไม่ค่อยถูกก็ทำใหม่ครับทั้งบดวาล์วล้างหน้าฝาสูบแล้วก็ modify ช่อง ฝาสูบให้นะครับเป็นเสื้อลูก R15 มือสองนะครับแต่ว่าเปลี่ยนแหวนให้ใหม่ครับดีเลยครับตอนนี้กำลังอัดดีแล้วก็เครื่องก็ดีครับคันนี้เคยทำท่อไอเสียมาแล้วนะครับท่อไอเสียทำมาแล้วแล้วก็ มี ช่างสอนก็เปลี่ยนโซ่สเตอร์ให้ใหม่ครับเปลี่ยนเป็น standard ดีหมดเลยตอนนี้นะครับผ้าเบรกหลังเปลี่ยนใหม่แท้เท่านั้นครับแท้ศูนย์นะครับนี่ครับของเปลี่ยนเยอะเลยนี่ครับ ดุมสเตอร์ก็เปลี่ยนโช้คอัพหลังเปลี่ยนแลก turn กันนะครับ ทั้งยางพักเท้าไส้กรองน้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่สายไม้กระปุกไม้เปลี่ยนหมดเลยครับ เรามาฟังเสียงเครื่องกันครับ ลูก R15 รถคาบูเดิมนะครับ คาบูเดิมวาล์วเดิมแคมเดิมอ๋อแคมเปลี่ยนใหม่แต่ว่าเป็นแคมเดิมเป็นมือสองนะครับ สปริงวาล์วก็เป็นของเดิมหมดครับทุกอย่างดีหมดครับ ครับท่อเสียโล่ง แต่ก็โอเคนะครับก็วิ่งดีอะไรดีหมดทุกอย่างไปลองแล้วระบบคลัตช์ก็ทำให้ใหม่เกียร์ทำให้ใหม่เกียร์นิ่มครับดีแล้วเข้าเกียร์กึบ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 ทีแรกมาเกียร์ขัดเพราะว่าข้างในทำไม่ถูกนะครับลูกปืนลอง ตัวดันคลัตช์อะไรก็ไม่มีก็ช่างสอนก็จัดให้ใหม่หมดเลยครับ ตอนนี้ก็พร้อมใช้แล้วนะครับ แล้วก็ใช้ได้ดีครับ ทั้งระบบเบรกระบบโซ่สเตอร์เกียร์คลัตช์ทุกอย่าง ดีหมดเลยครับ ก็ คง จบแล้วก็สามารถกลับไปใช้ได้ดีนะครับไม่มีปัญหาอะไรครับสำหรับคันนี้ ก็มาอยู่หลายวันแล้วครับเพราะทำเยอะทำหลายอย่างก็คง ต้อง ใช้เวลาหน่อยครับแต่ว่าคลัตช์นี่ก็รื้อมาทำใหม่หมดนะครับ ฝาสูบก็ไปล้างหน้า มันผุก่อนครับแล้วก็บดวาล์วใหม่เปลี่ยนซีลกัดวาล์วอะไรเปลี่ยนหมดเลย ก็กว่าจะได้ดีแบบนี้ก็เหนื่อยนะครับคาบูก็ซ่อมให้เปลี่ยนลูกยางเซ็ตนะครับ ปรับระดับน้ำมันสายน้ำมันก็เปลี่ยนทั้งหมดเลยครับทุกอย่างดีหมดครับ ก็ คงจบคลิปวิดีโอสำหรับ Spark 135 คาบูคลัตช์ออโต้รถกุญจรคันนี้เพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้ามีรถคันใหม่ก็จะได้รีวิวกันใหม่สำหรับวันนี้ก็ ต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับขอบคุณครับที่ติดตามช่างสอนวงสว่างมาซ่อมรถที่ไหนไม่ถูกใจนึกถึงช่างสอนวงสว่างนะครับก็ยินดีจะดูแลรถของท่านทุกๆคันนะครับเสมอภาคกันไปครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนโชคดีมีเงินอย่าให้ทุกท่านสวัสดีครับผมช่างสอนวงสว่างครับผม